สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยแล้วผมที่สำคัญนะครับให้เพื่อนติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไปลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะผม กดเข้าไปครับผมก็กรอกชื่อผู้ใช้ครับรหัสผ่านแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมพอกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนที่อยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของFacebook ได้เลยนะครับ เลือกเข้าไปนะผมเลื่อนลงมาจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้เลยนะคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของ Facebook เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะครับอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาในส่วนของลิงก์ได้เลยนะผมไป Copy ลิงก์ โปรไฟล์หรือว่าลิงก์กลุ่มขออภัยเอาลิงก์กลุ่มของเพื่อนได้เลยนะผมก็ลิงก์กลุ่มนี้นะครับกลุ่มผมก็มีคนอยู่ที่ 24 คนนะ Copy ลิงก์ด้านบนนี้มาได้เลยวางลิงก์นะผม ใส่จำนวนคนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100 คนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้มันเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์ก็บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆแล้วจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวานี่จะเป็นสถานะรอดำเนินการนะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะครับอันนี้ส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเรานะผมเพื่อนสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code ละกันนะ ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะแล้วกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างนี้ก็เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษแล้วเราอีกหนึ่งช่องทางเลยนะ ในส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมเพื่อนอยากได้ยอดวิว TikTok ฟรีๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถวางลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok เราแล้วใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยนะเราสามารถ ติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับกรอกรายละเอียดต่างๆไปแล้วหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะติดต่อแอดมินผ่านช่องทางไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคลิกเข้าไปจะเป็น QR code ด้วยเพื่อนสแกนแอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดคนเข้ากลุ่มของผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วลองเข้าไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้ 24 คนนะลองกด refresh ดูเลยนะ เพิ่มเป็น 99 คนแล้วนะผมกำลังทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมถือว่าทยอยเพิ่มมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมรออีกสักพักหนึ่งนะผมยอดคนเข้ากลุ่มของเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะ ตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดคนเข้ากลุ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้คนเข้ากลุ่มของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมก็ไม่นานมากเลยนะผมก็ไม่ถึง5 นาทีเลยนะยอดคนเข้ากลุ่มก็เพิ่มตามจำนวนที่สั่งซื้อมาเลยนะในส่วนสุดท้ายนะผมต้องขอฝากเว็บไซต์ SPESMM ให้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่ม ถูกใจเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะผมก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจที่ใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ